พุทธวจนะคืออะไร วจนะเนี่ยแปลว่า คำคำพูดหรือคำที่ออกจากปาก พุทธะ เป็นหนึ่งในชื่อของพระศาสดา ที่จะมีในพระสูตรที่มี คนไปถามพระศาสดาว่าท่านเป็นใครนะเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็นยักษ์หรือนะ พระพุทธเจ้าก็จะปฏิเสธบอกว่าให้จำว่าเราเป็นพุทธะ นะ ดังนั้นคำว่าพุทธะเป็นชื่อหนึ่งของพระศาสดาพุทธวจนะ เป็นคำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตรที่ตรัสว่า อนุชานามิภิกขเวสกายะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิม หรือตามสำเนียงของตนของตน นะ นี่ก็จะเป็นคำที่พระศาสดาทรงตรัสสอนให้ภิกขุเนี่ย เล่าเรียน คำที่ออกจากปากของพระองค์ นะโดยตรง ดังนั้น พุทธวจนะก็คือ คำพูดของพระศาสดาตรงๆนั่นเอง เหตุผล นะ เพราะว่า พระศาสดาท่านบอกว่าท่านคือผู้เดียว ที่กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด ไม่ให้พลาด คือผิดไม่ได้ ตรัสกับอัคคิเวสนะ บอกว่าอัคคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคพระศาสดาของเราเนี่ย มีความสามารถในการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ท่านคนเดียวเลย นอกนั้นไม่ใช่ ท่านยกท่านคนเดียวคือท่านสามารถทำตรงนี้ได้ นะ และคำของพระศาสดาของเรานั้นเป็นอากาลิโก ใช้ได้ตลอดกาล ซึ่งไม่มี สาวกคนใดแม้เขาจะเป็นอรหันต์ก็ตาม ที่จะบอกว่าคำพูดของเขาเป็นอากาลิโก มีแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น นี่เป็นความสามารถที่ มีในศาสดาของเรา อีกความสามารถหนึ่งพระศาสดาบอกว่าพระองค์เนี่ยแสดงธรรมะเนี่ย ประดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อ ครั้งเดียวต้องไม่พลาด นั้นพระศาสดาแสดงธรรม ครั้งเดียวจะไม่มีการผิด และการแสดงธรรมะของพระองค์นั้น จะสอดรับไม่ขัดแย้งกัน ตลอดราตรีที่ตรัสรู้ถึงราตรีที่ปรินิพพาน พระองค์ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย นับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคบอกความสามารถตรงนี้มีในพระองค์คนเดียว บุคคลใดก็ตามที่สามารถทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันนั้น บุคคลนั้นจะถูกขนานนามว่าตถาคต นะ ดังนั้นไม่มีอรหันต์คนใด ที่ได้รับการขนานนามว่าตถาคต มีพระผู้มีพระภาคของเราผู้เดียว นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัส บอก เหตุความแตกต่าง ของความเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ กับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ พวกเป็นอรหันต์หลุดพ้นด้วยปัญญา นะ มีความแตกต่างกันอย่างไร พระศาสดาบอกว่าตถาคตเนี่ย ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญู รู้มรรค เป็นมัคควิทูรู้แจ้งมรรค เป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียง มัคคานุคา ผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้น เป็นผู้เดินตามมรรค นี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกันการกระทำที่แตกต่างกันความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ระหว่าง ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ดังนั้นภิกขุรูปนั้นจะเป็นผู้หลุดพ้นด้วยปัญญา เก่งขนาดนั้นก็ตาม นะก็เป็นเพียงมัคคานุคาไม่ได้เป็นมัคคโกวิโทฉลาดในมรรคเหมือนพระศาสดา ดังนั้นเราต้องทราบ คุณสมบัติของศาสดาของเราก่อนที่พระองค์ยกพระองค์คนเดียวเท่านั้นในโลกธาตุนี้ ว่าไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์ ดังนั้นคำที่ออกจากปากของศาสดาของเรานั้น ถูกต้องที่สุดดีที่สุดประเสริฐที่สุด คำสอนนั้น ต้องมาจาก อรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ สัมมาสัมพุทธะแปลว่า รู้หรือตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง <coughs> โดยไม่ต้องอาศัยใคร นะ ดังนั้น ท่านไม่ใช่เป็นอรหันต์ประเภทมัคคานุคาแต่ท่านเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ ดังนั้นชื่อจริงๆเต็มๆของพระองค์เนี่ยพระองค์จะใช้คำว่าตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะ นี่คือชื่อพระศาสดาของเราเต็มๆนั้นให้เรามี ศรัทธา ที่ถูกต้องต่อพระศาสดาตรงนี้ รู้ความสามารถที่ถูกต้อง ด้วยการที่พระองค์บอกเอาไว้ด้วยตัวพระองค์เอง เราจะได้ทราบว่านี้คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์ และด้วยเหตุผล อีกหลายๆพระสูตรที่รวบรวมมาให้ในแผ่นพับตรงนี้ ที่เป็นเหตุผลที่พระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เอง นะ ว่าทำไมจะต้อง ศึกษาและฟังคำของพระองค์เท่านั้น เพราะพระองค์บอกเพิ่มอีกว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคต สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟัง ไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และสำคัญไปว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอกลับไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะ การที่ทำลักษณะอย่างนี้พระองค์บอกว่า คำของตถาคตจะค่อยๆอันตรธานหายไปจากโลก